มันแสดงถึงความคุ้นชินในการทำสิ่งเก่า ทำไมไม่รู้แต่เดิมเขาก็ทำกันมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด process การทำงานก็ต้องเซ็นเอกสารกัน ห้า ขั้นตอน ทำไมไม่รู้เขาก็เซ็นกันมาตั้งหลายปี ทำไมจะต้องมาเปลี่ยนเขาก็เซ็นกันมาแบบนี้ อยากให้พนักงานเนี่ยแม้ช่วงโควิดเขาทำงานที่บ้าน work from home ก็อยากให้เขาได้พัฒนาตนเอง แต่ว่า e-learning อ่ะโหตอนนั้นแต่ละสถาบันก็ออก e-learning มาเต็มไปหมดเลย แต่ปัญหาที่ เอช อาร์ หรือฝ่ายบุคคลบอกว่าอาจารย์แต่ว่าคอร์สเรียน e-learning มันน่าเบื่อ คนทำงานตอนนั้นก็ burn out จบเวลาทำงานเขาก็อยากจะเปิดสมองแล้วเขาไม่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่แล้ว อาจารย์ทำให้ความรู้มันสนุกได้ไหม ไม่มีผลลัพธ์ใหม่ๆจากพฤติกรรมเดิมๆนะครับ ผู้ชายคนนี้ครับไอน์สไตน์เนาะไอน์สไตน์ที่ถูกขนานนามว่าเป็น อาจารย์ในรอบร้อยปีนะครับไอน์สไตน์บอกว่า insanity แปลว่าวิกลจริต วิกลจริตคือการที่แบบว่าทำสิ่งเดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่คาดหวังผลลัพธ์ที่ผลลัพธ์ใหม่ อยากผอมอยากหุ่นดีกินเหมือนเดิม <laughs> กินชานมไข่มุกทุกวันหวานปกติแล้วอยากสักวันหนึ่งวันเงี้ยนะเออแบบขี้เกียจออกกำลังกายไม่มีเวลาตื่นเช้ามา burn ไขมันแต่ว่านี่ครับเนาะฉะนั้นสิ่งที่มันตรงข้ามกันนั้นก็คืออาจารย์อยากจะเล่าความคุ้นชินอันหนึ่งครับ Five Monkey Experiment คือการทดลองลิงห้าตัว การทดลองเป็นแบบนี้ครับ เขาจำลองมาในห้องห้องหนึ่งนะครับในห้องห้องนี้นะครับมีลิงอยู่ห้าตัว ในห้องห้องนี้มีลิงอยู่ห้าตัว Five Monkey Experiment โดยธรรมชาตินะครับลิงอยากกินกล้วยไหมครับ ในห้องมีลิงห้าตัวเอาบันไดลิงวางไว้นะครับแล้วก็เอากล้วยวางไว้ข้างบน แล้วข้างบนของห้องนะครับจะมีสปริงเกิลที่คอยปล่อยน้ำลงมา ทันใดที่ลิงตัวใดตัวหนึ่งไปจับถูกกล้วย ห้องนี้จะปล่อยน้ำลงมา ลิงโดนน้ำจะเป็นไงครับเจี๊ยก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 นะมันก็จะแบบโหยโวยวายมันไม่อยากโดนน้ำและไอ้ลิงตัวที่ขึ้นไปจับกล้วยก็จะโดนเพื่อนอีกสี่ตัวลุมสกรรม ผ่านไปสักพักนักวิทยาศาสตร์ก็เห็นว่าเฮ้ยไม่มีตัวไหนเลย ปีนบันไดขึ้นไปกินกล้วย นักวิทยาศาสตร์ก็เอาลิงตัวเดิมออกไปหนึ่งตัว เอาลิงตัวใหม่ใส่เข้ามาหนึ่งตัวกลายเป็นลิงเก่า ลิงใหม่หนึ่ง ลิงใหม่เข้ามาเจอสถานการณ์นี้ทำไงครับ ปีนอีกเอ้าก็โอ้ยพวกนี้มันซื่อบื้อใช่ไหม ทำไมเห็นกล้วยไม่มีใครกินเลยโอ้โหกล้วยหวีเบ้อเริ่มเทิมมันก็ปีนขึ้นไปจับทันทีที่ลิงจับถูกกล้วยเกิดอะไรขึ้นครับ น้ำก็ปล่อยลงมาไอตัวที่ปีนขึ้นไปก็โดนอีกสี่ตัวลุมสกรรมแกมาใหม่ไม่รู้เรื่องเลยไปจับใหม่ตุบตับตุบตับตุบตับจริงไม่จริง นักวิทยาศาสตร์ก็เอาลิงตัวเดิมเนี่ยออกไปหนึ่งตัวเป็นตัวใหม่สองตัวเก่าสามแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆตัวใหม่ ตัวใหม่เหลือตัว ตัวตัวตัวเก่าเหลือ สอง ตัวใหม่มา สาม นะครับจนสุดท้ายนะครับในห้องเนี่ยปรากฏว่า ใหม่ทั้งหมด ห้า ตัว ห้า ตัวเป็นลิงใหม่ นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์ที่มันเกิดขึ้นคือ ไม่มีลิงใหม่ตัวไหน กล้าขึ้นไปจับกล้วย โดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าทำไมก็ไม่รู้ Five Monkey Experiment การทดลองของลิง ห้า ตัว แล้วก็การทอดปลา มันแสดงถึงความคุ้นชินในการทำสิ่งเก่า ทำไมไม่รู้แต่เดิมเขาก็ทำกันมาแบบนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด process การทำงานก็ต้องเซ็นเอกสารกัน ห้า ขั้นตอนทำไมไม่รู้เขาก็เซ็นกันมาตั้งหลายปีทำไมจะต้องมาเปลี่ยนเขาก็เซ็นกันมาแบบนี้ เขาก็ทำตามกันมาแบบนี้นึกออกไหมครับ แต่ว่าการแข่งขันในยุคนี้ครับทำยังไงให้ธุรกิจของเรามันสามารถทำ process innovation หรือ process optimization ทำให้กระบวนการสั้นขึ้นเร็วขึ้นนะครับ หรือคิดสิ่งใหม่ๆดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ทีนี้ผมมี framework หนึ่งแล้วกันที่อยากจะเล่าให้ฟังเร็วๆเนาะ อันนี้ชื่อว่า ten type of innovation ten type of innovation นะครับ ใครไม่เคยเห็นอันนี้มาก่อนยกมือครับ ใครเคยเห็นมาก่อนแล้วครับ ยกมือครับ ใครยังไม่ยกมือยกมือครับ โอเคนะครับนะ จะได้เช็คว่าเรายังไม่หลับกันอยู่นะครับนะ ten type of innovation นะครับ ผมว่าเรื่องการทำสิ่งใหม่เรื่องนวัตกรรมครับ ผมว่า framework เนี้ยมันง่ายและมันเข้าใจง่ายดี โดยหลักการนี้ครับเขาจะแบ่งเป็น สาม สีหรือ สาม โซนนะครับ โซนสีฟ้าคือ configuration ก็ทำเรื่องระบบหลังบ้านนะครับ โซนสีส้มนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ offering การพัฒนา product ของเรา แล้วก็โซนสีส้มนะครับ experience ก็คือประสบการณ์นะครับสามโซนในแต่ละโซนก็แบ่งเป็นกล่องเล็กๆ อีก สิบ ใบนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราจะทำเรื่อง configuration เราทำเรื่องของ innovation ด้าน profit model ได้ไหม ยกตัวอย่างเช่นว่า แต่เดิมเราขายเป็น à la carte เราขายเป็นบุฟเฟ่เราขายเป็นเหมารวมได้ไหมนะครับแพ็กเกจเป็นเหมาจ่าย สมัยก่อนเวลาเราจะไปดูใครทันยุค New Note Video ไหมครับ เราจะเช่าหนังเนี่ยเราไปเช่าม้วน V วี เอช เอส ใช่ไหม แล้วก็เช่าแล้วก็ดูใช่ไหมครับ แต่เดิมการเช่า revenue model ของการเช่าวิดีโอ เช่าแผ่น ซี ดี แผ่น ดี วี ดี จะเป็นเช่าเป็นลาย เป็นลายแผ่น เป็นลายม้วนใช่ไหมครับเนาะ แต่ตอนนี้เราดู Netflix เราเป็นรายเราเป็นรายแบบไหนครับ เราเป็นรายเดือนใช่ไหมครับ เป็นสตรีมมิ่งเหมารายเดือนใช่ไหมครับ เป็นบุฟเฟ่เหมารายเดือน นี่ก็จะเป็น innovation ด้าน profit model นะครับเนาะ network นะครับ สร้างเครือข่ายใหม่เพื่อสร้างสิ่งใหม่ structure โครงสร้างนะครับนะ แล้วก็ process กระบวนการทำงานใหม่ๆนะครับ ผมมียกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันครับ ตอนนี้มีช่วงโควิดครับ ปัญหาของลูกค้าผมคืออาจารย์อยากให้พนักงานเนี่ยแม้ช่วงโควิดเขาทำงานที่บ้าน work from home ก็อยากให้เขาได้พัฒนาตนเอง แต่ว่า e-learning อ่ะโหตอนนั้นแต่ละสถาบันก็ออก e-learning มาเต็มไปหมดเลยนะครับ e-learning ที่แบบมันต้องดูเปิดแล้วดูเอง สะดวกเวลาไหนก็ไปเปิดเรียนเอง แต่ปัญหาที่ เอช อาร์ หรือฝ่ายบุคคลบอกว่าอาจารย์แต่ว่าคอร์สเรียน e-learning มันน่าเบื่อ มันคิดเครียดมันน่าเบื่อทำยังไงดี คนทำงานตอนนั้นก็burnout จบเวลาทำงานเขาก็อยากจะเปิดสมองแล้วเขาไม่อยากจะเรียนรู้อะไรใหม่แล้ว แต่องค์กรก็ยังได้เขาต้องพัฒนาตนเอง เพราะว่าเจอ crisis มันต้องการพัฒนาเองมากกว่าเดิม อาจารย์ทำให้ความรู้มันสนุกได้ไหม เราก็รู้เราเป็นสถาบันฝึกอบรมสนุกให้ตายมันก็ยังน่าเบื่ออยู่ ผมก็ใช้ Network Innovation ในเชิงของ Network ในการที่เราไป collaborate นะครับกับบริษัทที่ชื่อว่า G Village G Village เนี่ยเป็น Production House ทำภาพยนตร์เรื่องมาริลาเจ็ดรางวัลสุพรรณหงส์เป็น Production House ถ่ายซีรีส์ให้กับแกรมมี่ชื่อว่าหอนี้ชะนีแจ่มเขาก็จะมีวิธีการเขียนบทวิธีการถ่ายทำให้มันเป็นกลิ่นอายของของ Entertainment แล้วก็ plus ของเราที่เป็น Education เข้าไปนะครับนั่นก็กลายเป็น Edutainment ก็ออกมาเป็นรายการที่ชื่อว่ากูรูกูไม่รู้นะครับเนาะเอา educate เอาเอาวิทยากรกับ comedian เหมือนรายการคดีพลิกอะครับก็เป็นซิทคอมเป็น situation เป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในองค์กร แล้วก็เป็นหาหัวหน้าลูกน้อง แล้วก็เอามาถ่ายเป็นคลิปเป็นตอนๆนะครับแล้วเอาวิทยากรมาเป็นคนเฉลยมาเป็นกูรูผู้รู้กูไม่รู้ก็คือด้านล่างที่เป็น comedian ต่างๆนะครับนะอันนี้ก็เป็น นวัตกรรมใหม่นะครับจากการใช้ network